สวัสดีค่ะวันเราก็มาต่อคลิปที่ 2 ของการเรียนออนไลน์กันเลยนะคะ คือแบบฝึกหัด 5.7 เนาะการแก้ปัญหาโจทย์ แก้โจทย์ปัญหาร้อยละกำไรหรือขาดทุนนะคะ ก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้เป็นการลดราคา ทีนี้เราจะมาหากำไรหรือขาดทุนยังไงนะคะ เรื่องนี้มีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์กับการที่เราจะไปทำการค้าขาย ว่าถ้าเรามีทุนเท่านี้เราต้องตั้งราคาขายไว้ที่เท่าไหร่เราถึงจะได้กำไร หรือจะลดราคาให้ได้มากเท่าไหร่เราถึงจะไม่ขาดทุน หรือยอมขาดทุนได้นิดหน่อยนะคะ การค้าขายเนี่ยใครขายแล้วขาดทุนแล้วอยากขายไหมแบบนั้นก็ไม่ใช่ไหมการค้าขายเราต้องขายให้ได้กำไรเท่านั้นจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นนะเราจะมาดูกันนะอย่างข้อที่ 1กำไร 30% กำไร 30% หมายความว่ายังไงคำว่าเปอร์เซ็นต์คือการเทียบกับ 100 จริงไหมคะ เวลาเราเขียนนะคะ หมายความว่าทุน 100 บาทนะคะ เราต้องได้กำไรนะคะ เราต้องได้กำไร 30 บาทนะคะ หมายความว่านะคะเราเอาของไปซื้อของเนี่ยลงทุน 100 บาทนะคะ เราต้องได้ขายมากกว่านั้นอะคือมากกว่า100อยู่ที่ 30นะ คือเอาไปขายให้มันได้130 บาท เห็นไหมมันจะต่อเนื่องกันเลย หนูถึงจะได้กำไรเท่าไหร่ 30 บาท ว่าแมนว่ามีเงินในกระเป๋า 30 บาทเด้ เงินในกระเป๋าเราจะมีทั้งหมด 130 บาทนะคะ แยกเป็นทุน 100 อันนี้เป็นกำไรนะคะ 30 อย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้นะคะต่อมา นี่คือกำไรนะ ต่อมาดูขาดทุนบ้างนะคะ ถ้าขาดทุน 30% นะคะคำว่าขาดทุน 30% หมายความว่ายังไง มันก็จะไม่ต่างกันค่ะ ถ้าเรามีเงิน 100 บาทไปซื้อของมา ขายขาดทุน ขายขาดทุนเขาก็มาก็ขายไปขาดทุน 30 บาท ขาดทุนจาก100 30 บาท แสดงว่าหนูขายของไปได้ราคาเท่าไหร่คะ 70 บาทนั่นเองนะคะ วันนี้ลงทุนไป100ขายของได้ 70 หนูคืนทุนไหมคะ มันก็ไม่คืนทุน แสดงว่าหนูขาดทุนไปแล้ว 30 บาท ขายไปได้แค่ 70 บาทอย่างเงี้ย เป็นความหมายแบบนี้นะคะทีนี้ที่เหลือก็ลองทำเองดูไม่ยากอะไรนะคะ ใครมีคำถามสามารถทิ้งท้ายคลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ